จุดนี้เขาจะไม่ให้เอารถส่วนตัวขึ้นไปนะครับ
เมย่าใต้แท้เลยนะ
ของรถ
แต่เพื่อนที่คนเชียงรายก็คือดำ
ของวัดขึ้นไป
เอาเอาเอาขนม
ครับ นี่ฮะจุดขายตั๋วที่ผมมาเมื่อกี้
เอาข้าวเหนียว
ก็จะมีพวกทหารป่าไม้ตำรวจป่าไม้
ข้าวเหนียวไส้อะไรเนี่ยมันเหลือง
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ
ไม่สังขยา ไม่มีอะไรสู้ลิ้มดำดงได้แล้วล่ะ
ขออนุญาตปิด ก็ตอนนี้เรามาถึงที่ จุด ที่จะซื้อตั๋วขึ้นไปบน ถ้ำภูผาแดงนะครับนี่เป็นที่ขายตั๋วนะครับผมพอดีผมไปซื้อตั๋วมาละ แล้วก็น่าจะเป็นบัตรอย่างนี้ครับ ตั๋วอย่างนี้นะฮะผมซื้อมา ก็คนละหนึ่งร้อยบาทเด็กไม่นับ ถ้าเด็กโตก็ก็นับอยู่ครับผม ตอนนี้เราก็รอขึ้นรถ เดี๋ยวไปต่อนะครับไม่แน่ใจว่ารถคันไหนนะครับ เอาครับผม
ได้เงินเนี่ยร้อยบาทเนี่ย
ตอนนี้เรามาขึ้นรถนะครับก็เป็นรถ ของทางวัดจัดขึ้นนะครับ
ถามว่าเดินได้ไหมเดินได้
ก็แต่ละคัน ก็จะมีเป็นเบอร์เป็นเบอร์
นี่เป็นคนลำปางเนี่ยพี่ต้อมมิสอะไรนะที่น้องแนทอะ
ขออนุญาตถ่ายครับ
มิสสาวลำปางสวยเนอะเออชอบ
นี่คือ
ยิ้มเหมือนชมพู่เลย
ลำปางทำไม
โอ้ทำไมลำปาง
ทำไม
เดี๋ยวเราจะ
ถึง
ดำเออ
ขึ้นไป
คิดอยู่
ทำไมลำปางถึงดำ
เขาอาจจะแบบพ่อเป็นคนใต้อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนใต้เพราะว่าเหมือนเมย่าเมย่า
อันนี้บุ๊กก็คนลำปางนะ
ใครคะเอาแอน
ก็ถึงจุดนี้เขาจะไม่ให้เอารถส่วนตัวขึ้นไปนะครับ
เมย่าใต้แท้เลยนะ
ของรถ
แต่เพื่อนที่คนเชียงรายก็คือดำ
ของวัดขึ้นไป
เอาเอาอันนั้นมาเอาขนม
ครับ นี่ฮะจุดขายตั๋วที่ผมมาเมื่อกี้
เอาข้าวเหนียว
ก็จะมีพวกทหารป่าไม้ตำรวจป่าไม้
ข้าวเหนียวไส้อะไรเนี่ยมันเหลือง
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ
ไม่สังขยา ไม่มีอะไรสู้ลิ้มดำดงได้แล้วล่ะ
ขออนุญาตปิด
ต้องเดินไปแถมห้าร้อยเมตร
ใช่ใช่ห้าร้อยเมตร
อันนี้ต้องเดินไป
ร้อยห้าสิบเมตรนะครับรอยพระพุทธบาทคู่และรอยพระหัตถ์นะครับ
ไว
มาถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับและกราบไหว้รอยพระบาทนะครับเป็นของจริง เพื่อเป็นมงคลแก่ตัวท่องเที่ยวนะครับ เดินลงไปเลยครับร้อยห้าสิบเมตรเองนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ
อันนี้ร้อย
ตอนนี้เรามาถึงจุดยอดนะครับแล้วก็
เข้าห้องน้ำก่อน
จะมี ไปเข้าห้องน้ำเหรอ ก็ จะมาเจอร้านกาแฟเล็กๆนะครับ ตอนนี้เราขึ้นขึ้นรถจากด้านล่างขึ้นมา ณจุดที่สองครับ จุดพักที่สอง ของการ ขึ้นดอยพระพุทธบาทนะครับ จะมีเป็นช่วงเป็นช่วงไป ตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาจากจุดพักที่สองเดินเท้าขึ้นมา นี่ครับ มีนางแบบมาด้วย <laughs> เดินเท้าขึ้นมา เส้นทางก็ก็โอเคครับ ก็โหดมากเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกล้องมันสั่น ก็เดินทาง ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ เมื่อกี้ขึ้นมาก็หลงทางนิดหน่อยครับผม หลงทางก็ ไปทางอำเภองาว แล้วก็ตีกลับวกมา ก็สุดท้ายก็มาถึงอยู่ได้ครับ บรรยากาศรอบๆนะ เดี๋ยวผมจอดหนึ่งแป๊บนึง บรรยากาศรอบๆ ครับ เหนื่อยละ หอบ อ้าวเดินมาเจอ เขาเอาหินมาวางไว้ครับผม น่าจะทำแบบสัญลักษณ์แบบ เออ นี่ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวก็ไปต่อข้างบน ตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นไปก่อน ชันเหมือนกันครับ ประมาณสัก เอ่อ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาครับ ทางขึ้นไป จากจุดที่สองนะครับ นี่เป็นป่าไผ่เลย ลมเย็นมากครับ ตอนนี้ก็เวลา กี่โมงละ แป๊บหนึ่ง เก้าโมง ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ ก็ช่วงขาขึ้น ไปพระพุทธบาทก็จะมีเป็นช่วงๆนะครับ จะมีเป็นช่วงๆ นี่ครับ นักท่องเที่ยวนะฮะ ก็ อะไรอะ ถึงแล้วอ่ะ มาถึงแล้ว ก็เดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆครับผม เนี่ยทางขึ้นครับผม ก็ ป้ายก็บอกว่า ทางขึ้นยอดเขา ก็แปดร้อยเมตรครับ พีค แนวทางขึ้นก็เป็น สูงชันครับประมาณ ห้าสิบองศา ห้าสิบองศาขึ้นไป
ถ่ายคลิปบอกไปเลยกะว่ามาเสียเวลาลงทางครับ
หลงทาง
ลงทางครับ
<laughs> หลงทางกี่กิโล พาอ้อมเลย
โอ้มาสุ
อ๋อสุดยอด
สามสิบสี่สิบกัน
ยาย ยายคนนั้น
เป็นอะไรเซลฟี่เลยเนี่ย ย่ำยกมือเลย ห้า หายหัวหนะครับ คือคนหนุ่มขึ้นไปกันเนาะ คนหนุ่มกลัดโยนรอกัน คนหนุ่มกลัดรอกัน
ครับผม
แปดร้อยเมตร
ครับผม
นี่เพิ่งได้ห้าสิบ
ห้าสิบไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ถึงครับผม ถึงไปเรื่อยๆเหนื่อยไหมนะ
นี่กับภาคครับพี่
เหนื่อยพัก
นี่กับภาคกัน
ผม
โอ้ที่จังหลิ
ขออนุญาตถ่าย โชว์ ขึ้นมาได้สักนิดหน่อยนะครับ ก็ออกอาการหอบละ ไม่ไหว ก็ทางเขาจะทำเป็นช่วงๆครับ ก็ เทคอนกรีต
เดี๋ยวมา
แต่ถ้าเป็นทาง ดิน ก็จะขึ้นยากกว่านี้ครับแต่ที่เขาเก็บมาละ หอบเลย
โอ้
เริ่มจะหอบแล้ว
หอบ
เริ่มเพียนหอบแล้ว
พออีลุงนะ
วันนี้เรามาหน้าหนาวนะครับวันนี้วันที่สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ธันวา ก็วันสิ้นปีพอดี
โอ้น้ำคว่ำเลยแล้วกัน
ที่ ที่น้ำเย็นเข้ามา
ไหน
ครับขออนุญาตถ่าย
ทำไป ลุง ไม่ดีนะ น้ำกระโดด
สูงชันนะ
ไอ้เดี๋ยวก่อน ไหน
นี่คือนมแตก
มันแตกเหรอ น้ำ น้ำมาปลูก
สู้ๆครับสู้ๆ
สู้
สู้ๆครับ
ก็นักท่องเที่ยวก็ไปเอ่อก็ทยอยเดินขึ้นมา เดินขึ้นมาเรื่อยๆ
มันย้อยอ่ะ
ที่ขาเข้าน้ำ
กี้เข้า
เนี่ยมา
ฝากไว้อะ
ต่อไหนกัน
ใจนะมันย้อยใส่กระเป๋า
ต่อลงมากกัน
เดินทางต่อ อ๋อนี่ฮะจะเริ่มเห็นหน้าผาแล้วนะ ก็เป็นป่าไผ่มีต้นไผ่เนี่ย โขดหิน ไม่หน่อยก็มีศาลาครับศาลาพักเหนื่อย ก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับนักท่องเที่ยวนะฮะมาเยี่ยมมาเยี่ยมชม เยอะนะ ขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ฮะ
เล่นเฉยๆนะ ห้าร้อยเมตร
ระวังเหยียบผี ระวังเหยียบผี
ไม่ต้องไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้อง
ได้ได้ชมอยู่ทุกอย่างเลย เมากระเตียวนะวะ
ไอ้
เดี๋ยว
ไอ้นี่ อะไร รับด้วย
ขึ้นพาขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ดูขึ้นไปมันอีกยาวไกลมาก
เอา
ไอ้ไม่สายเนี้ยเขาบอก
เพราะว่าสูงเท่าไหร่หรอ
โอ้โห
ฮะสูงเท่าไหร่ไม่รู้นะ
เฮ้ยจะรู้ว่าห้า
แต่สวยนะครับวิวสวยมาก ความจริงเป็นหน้าผาขึ้นนะครับผมไต่ขึ้นมาเรื่อยๆพอดีเขาทำทางไว้ ก็ให้เป็นที่สะดวกแก่นักท่องเที่ยวครับผม ที่เดินทางขึ้นมาสักการะข้างบน
ไอ้ไฟนี่หน่อย
เหนื่อย
ไปเก็บวิวไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึง
ที่พักแล้วที่พักแล้ว
นี่ฮะ
นี่นะมีศาลาพัก
ตัวนี้เป็นช่วงพักข้างทาง ที่เขาทำไว้
พักก่อนนะจ๊ะ
มีศาลาข้างบนนะฮะเดี๋ยวสักครู่ ขึ้นไป ก็อีกไม่เท่าไหร่ก็จะขึ้นถึง ถึงข้างบนนะ นี่มีหน้าผาตรงนี้
เซลฟี่เซลฟี่นั่นเลยอ่ะ ถ่ายรูปที่ที่ไหนเลยกะ อ่ะหายนี่เขานี่การนี่ หายนี่หน่อย
นั่นนะ
ที่นั่งไว้แล้วยาย
หนึ่งสอง
เหนื่อย
กันใจนิดนึง
ไอ้ถ่ายวิวตรงนี้สวย
สวยสวยสวย นี่สวย
เขาเรียกว่า ดื่มด่ำกับธรรมชาติมันก็ค่อยๆเป็นไป
โอ้สูง
ดีนะมัน คนยังไม่เยอะพอ มันยังเช้าอยู่ ตอนนั้น
นี่ผมขึ้นมาตอนประมาณเก้าโมงเช้านะครับผม
หายยังหายยัง
ประมาณเก้าโมงสิบห้าขึ้นมาความจริงจะถึงเช้าแล้วแต่ว่าหลงทางไปหน่อยนะครับ ก็
ไป
เราไปเดินทางกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้มาถึงจุดกึ่งกลางแล้วมั้ง น่าจะประมาณนะผมไม่รู้ <laughs> ขึ้นมาครั้งแรก แล้วก็ ผมก็จะพา ขึ้นไป นี่ขนาดทำทางไว้แล้วยัง ยัง ขึ้นค่อนข้างที่ว่าชันนะฮะถ้าไม่ได้ทำทางก็ ปีนหน้าผาขึ้นมานี่โอ้โหอาจจะสุดยอดกว่านี้ นี่ฮะ เขาบอกว่าเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว <laughs> เนี่ยขึ้นไป ทำทางได้ดีครับผม ทำยังไงก็ต้องไต่หน้าผาขึ้นมา สมัยยุคบุกเบิกก็คิดดูครับผม
ครึ่งทางแล้วครับ
ผมลองหันไปข้างหลังนะหันไปข้างหลัง
เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เดินทางลาด
นี่ นี่ เจอกันต่อครับผม นี่ เนี่ย สุดยอด เริ่มขึ้นมาแล้ว
เหนื่อยก็นั่งพักก่อนยาย
ไม่มีพี่จูดมีไหนที่พักอ่ะ นู่นที่พักอยู่นู่น
ตั้งฉากเลยครับตัวนี้ เก้าสิบองศา
แล้วจะไม่ยืนขวางทางอะไรอยู่ตรงนี้
ไหว
มันทำไม เขาจับ ใส่ใจนะหมดแรง คืออย่าขึ้นเร็วเอออย่าขึ้นเร็วลงเร็วช้าๆมันจะไม่เหนื่อย อันนี้ก็จะลงมา
นี่ลงละ โอ้โหผมนี่ครึ่งทางอยู่ไหม ผมครึ่งทางอยู่ใช่ไหม
ถึงนิดเดียว
นิดเดียวใช่ไหม โอเคครับผม อ๋อครับ นี่เหนื่อยนักพักหน่อย ไปพักตรงนู้น
พี่ดำยืนอยู่ข้างหน้ารอแม่ ฮะ ย่างมันอยู่แมวเลย แม่พักตรงนี้นะ
มองก็ถ่ายกล้องนั่นเหรอพี่อ่ะมองก็ถ่ายนั่นเหรอ
ก็ขึ้นไปขึ้นไปก่อน ตอนนี้ขึ้นมาเขาบอกอีกนิดเดียว แล้วก็ ไอ้ข้างซ้ายทางซ้ายมือเขาจะบอกว่า ทางไปบ่อน้ำทิพย์นะครับระหว่างทางที่ขึ้นไป เดี๋ยวผมก็ลองไปดู ก็ บ่อน้ำนะครับผม ก็อยู่ตรงผา ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีถ้ำนะผมไม่เคยไปนะเดี๋ยวผมขอดู เดี๋ยวน่าจะน่าจะได้ลงมา ผมมีถ้ำด้วยครับผม มีถ้ำครับผมเดี๋ยวผมจะลงไปนะครับเดี๋ยวผมรอกัน ผมรอลุงก่อน มีบันไดขึ้นเออมีบันไดขึ้นลงนะ ผมไม่ได้เอาไฟฉายมาด้วย <laughs> พอดีไม่รู้นึกว่ามีแต่ถ้ามีแต่ไอ ผามีแต่เนี่ยต้องงานปีนผานะ นี่ผมก็ ผมลองแป๊บนึง นี่ เดี๋ยวผมจะมาใหม่ เดี๋ยวจะแวะดูซ้ายมือมีถ้ำ นี่ บ่อน้ำนะ บ่อน้ำทิพย์ป้ายครับผม นี่ ผมขอขึ้นไปดูกัน เร่งนิดหนึ่งนะ เหมือนเคยครับผมเหมือนเคยได้เห็นนะ บ่อน้ำทิพย์ นี่ เขาก็จะมีห้ามต่างๆนะ ห้ามสุภาพสตรีตัก อะไรห้ามหยอดเหรียญทุกชนิด ห้ามใช้ขันเงินขันทองตักน้ำในบ่อ นี่ครับภายในบ่อทางเข้านะครับผม นี่ฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำมันจะแห้งนะไม่มี ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำมันจะแห้ง นี่ผมขอขึ้นนะ มีไหม ไม่เห็นนะ มีนิดหนึ่งข้างใน ผมเข้าไปไม่ได้ด้านล่างจะเป็นปากถ้ำนะครับผม ปากถ้ำ โอ้เดี๋ยวหน้าลงไปหน้าลงครับผม โอเคครับ นี่ฮะ ทางขึ้นมา โอ้สวยครับ งามแต๊ะๆเนาะ ภาษากำเมือง อืม อ๋อครับผม อีกอีกไกลไหมครับ
นิดเดียวครับ
นิดเดียวใช่ไหมฮะอ๋อครับผม แหมอีกนิดเดียวได้ใจชื้นขึ้นมาเลย โอเคครับผมขอบคุณครับ โอ้โหยังไหวอยู่นะลุง สบายมากใช่ไหม
ไม่ไหวก็ต้องไหว
ไม่ไหวก็ต้องไหวบุญถึงไงถึงไหวใช่ไหมฮะ ผมไม่ขึ้นมาได้หอบเลย นี่ครับผมเขาบอกว่า ผู้พิชิตยอดสำเร็จนะ บารมีสูง นี่ผมมาถึงแล้วนะครับ
อยู่นี่เลยข้างบนอ่ะอยู่ไปเลย
ไปศาลาสวดมนต์ เดี๋ยวผมลองตรงไปก่อนนะ ไม่รู้ว่าใครอยู่ตรงไหน ก็ชมบรรยากาศโดยรอบครับผมที่ผมขึ้นมา ตอนนี้ไม่รู้ว่าจุดสุดยอดหรือเปล่าณจุดนี้นะ น่าจะเป็นบริเวณพระธาตุ หรือว่าอะไรสักอย่างพอดีผมขออภัยนะผมไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาก่อน ครับชมบรรยากาศโดยรอบ นี่คือธาตุ ที่ผมเห็นองค์แรกเลยนะ องค์เจดีย์สีขาวครับ ก็ เนี่ย ก็ นี่ก็เป็นจุด นี่องค์ที่สองของพระธาตุนะครับ ข้างบนก็จะมีศาลาไม้นะพอดีอาจจะไม่ชัด ระเบียบใครจะมานะครับ ก็ ก็จะมีป้ายเตือนหรือว่าอะไรต่างๆให้ดู ก็ศึกษาสักนิดนะครับผมผมจะถ่ายเลยฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนู้นนะครับ บนนู้น ก็ ก็เดี๋ยวรอคนนะรอ พักเหนื่อยก่อนสักครู่ครับ เดี๋ยวผมไปขึ้นไปครับผม